ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอมีวิทยฐานะชำนาญการ ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2563 ผู้เข้ารับการประเมิน นางสาวปัทมาภรณ์สารคาร ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนบ้านเข้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นางสาวปัทมาภรณ์สารคาร เกิดวันที่ 20 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2534 อยู่บ้านเลขที่ 131 หมู่ 3 ตำบลหนองขาม อำเภออาสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด เข้ารับราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 2 เมษายน ปีพุทธศักราช 2561 และได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งครู เมื่อวันที่ 23 เมษายน ปีพุทธศักราช 2563 ที่โรงเรียนบ้านเข้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 ประวัติด้านการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านดงสว่าง อำเภออาสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนอาสามารถวิทยา อำเภออาสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะวิทยาศาสตร์ สาขาคณิตศาสตร์ประยุกต์ จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น จบหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม หน้าที่พิเศษที่ได้รับมอบหมาย เจ้าหน้าที่งานบริหารงานวิชาการ เจ้าหน้าที่งานวัดและประเมินผล เจ้าหน้าที่ธนาคารโรงเรียนในกิจกรรมออมทรัพย์นักเรียน งานหลักสูตรและการเรียนการสอน หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ครูเวรประจำวันพฤหัสบดี ครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และคำสั่งอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมาย หน้าที่ด้านการสอน ครูผู้สอนคณิตศาสตร์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ประถมศึกษาปีที่ 6 มัธยมศึกษาปีที่ 1 มัธยมศึกษาปีที่ 2 และมัธยมศึกษาปีที่ 3 ครูผู้สอนกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ครูที่ปรึกษาชุมนุม AMAT โรงเรียนบ้านเข้า รวมคาบสอน 24 คาบต่อสัปดาห์ การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อขอรับการประเมินเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการ ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนการสอน ตัวชี้วัดที่ 1.1 การสร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา และพัฒนาหลักสูตร รายวิชาคณิตศาสตร์ ที่สถานศึกษาได้จัดการเรียนการสอน โดยมีการนำมาวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด เพื่อจัดทำคำอธิบายรายวิชา หน่วยการเรียนรู้ รวมทั้งมีการประเมินความสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่ 1.2 การจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 1.2.1 การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดทำและพัฒนาหน่วยการเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับคำอธิบายรายวิชา ธรรมชาติของสาระการเรียนรู้ ตามบริบทของผู้เรียน เหมาะสมกับสถานศึกษาและท้องถิ่น ตัวชี้วัดที่ 1.2.2 การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ตามหน่วยการเรียนรู้ เพื่อกำหนดกิจกรรมการเรียนรู้ล่วงหน้าอย่างเป็นระบบ ตัวชี้วัดที่ 1.2.3 กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดการเรียนรู้โดยการใช้แผนการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ ใช้รูปแบบการสอนแบบ Active Learning โดยใช้วิธีการสอนที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้บรรลุตามมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 1.2.4 คุณภาพผู้เรียน ข้าพเจ้าเสริมสร้างคุณภาพผู้เรียน ตอบสนองต่อความสนใจของผู้เรียน เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะ ตามมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด ของสาระการเรียนรู้ มีสมรรถนะสำคัญ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามที่หลักสูตรกำหนดไว้ ตัวชี้วัดที่ 1.3 การสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้าสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ เพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน โดยสอดคล้องกับเนื้อหาสาระมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และจุดประสงค์การเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตัวชี้วัดที่ 1.4 การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และจุดประสงค์การเรียนรู้ โดยการประมวลผลตามสภาพจริง เพื่อนำผลที่ได้มาปรับปรุงพัฒนาตัดสินผลการพัฒนา ความก้าวหน้า และพัฒนาการของผู้เรียน สะท้อนระดับคุณภาพของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 1.5 การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดทำวิจัยในชั้นเรียน โดยกระบวนการแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนให้เป็นไปตามศักยภาพ ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ตัวชี้วัดที่ 2.1 การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมตามบริบทของโรงเรียน โดยผู้เรียนมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ในการจัดห้องเรียน สร้างบรรยากาศให้เหมาะสมต่อการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนเรียนอย่างมีความสุข โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ตลอดจนส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน มีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตัวชี้วัดที่ 2.2 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ข้าพเจ้าดำเนินการช่วยเหลือนักเรียน โดยการออกเยี่ยมบ้าน 100% ได้พบปะพูดคุยกับผู้ปกครอง ดำเนินการช่วยเหลือนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ แก้ปัญหาของผู้เรียนเป็นรายบุคคล ตัวชี้วัดที่ 2.3 การจัดทำข้อมูลสารสนเทศและเอกสารประจำชั้นเรียน หรือประจำวิชา ข้าพเจ้าดำเนินการรวบรวมข้อมูลของผู้เรียนในทุกด้าน พร้อมวิเคราะห์ สังเคราะห์ อย่างเป็นระบบ มีความถูกต้องและเป็นปัจจุบัน เป็นข้อมูลสารสนเทศในการเสริมสร้างและพัฒนาผู้เรียน ทั้งนักเรียนประจำชั้นที่ปรึกษา และข้อมูลในรายวิชาคณิตศาสตร์ที่รับผิดชอบ ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ 3.1 การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองโดยได้ทำแผนการพัฒนาตนเอง และดำเนินการตามแผนอย่างเป็นระบบ สอดคล้องกับสภาพการปฏิบัติงาน ความต้องการของสถานศึกษา ความเข้าใจตามแผนกลยุทธ์ของหน่วยงาน ตัวชี้วัดที่ 3.2 การพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้าเข้าร่วมพัฒนาวิชาชีพ โดยการมีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ PLC ในระดับสถานศึกษา มีเป้าหมายในการแก้ไขปัญหาของผู้เรียน ระบุปัญหา วิเคราะห์สาเหตุ ระดมความคิด เพื่อเสนอและทดลอง ใช้วิธีการแก้ปัญหา มาสรุปผล โดยนำความรู้ทักษะจากการเรียนรู้พัฒนาวิชาชีพ มาพัฒนาจัดการเรียนรู้ ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนโดยตรง ข้าพเจ้า นางสาวปัทมาภรณ์สารคาร ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน พร้อมน้อมรับทุกข้อเสนอแนะและทุกคำแนะนำ เพื่อนำไปปรับปรุงและพัฒนาตนพัฒนางาน ให้เกิดประโยชน์ต่อสถานศึกษาและประเทศชาติ ขอขอบพระคุณค่ะ